ความเชื่อที่ 3 เป็นความเชื่อเรื่องธรรมชาติ การแพทย์แผนไทยจะเชื่อว่าความเจ็บป่วยเกิดจากการขาดความสมดุลของธรรมชาติ คนไทยจะมีพิธีที่ทำความเคารพ ต่อธรรมชาติเพื่อให้ตระหนักหรือให้หวนคำนึงถึงคุณประโยชน์ที่ธรรมชาติมีต่อมนุษย์ เช่นเราจะมีแม่โพสพ ที่จะบูชาเรื่องข้าว มีแม่พระคงคา มีพิธีลอยกระทง เพื่อที่จะขอขมา ต่อแม่น้ำ มีเทพารักษ์ซึ่งดูแลต้นไม้ ยังเชื่อเรื่องธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะส่งผลต่อสุขภาพของมนุษย์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราอยู่อาศัยที่ไม่สอดคล้องกับธรรมชาติ ก็จะทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายขึ้น มนุษย์เราก็ควรจะอยู่อาศัย ด้วยความเคารพและสอดคล้องกับธรรมชาติ สอนให้คนเราเนี่ยอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็บำรุงรักษาหรืออนุรักษ์ธรรมชาติ ไม่ดัดแปลงหรือไม่ทำลายธรรมชาติ ซึ่งสุดท้ายแล้วก็จะทำให้เกิดภัยพิบัติกลับมาสู่ผู้คนได้